ในฐานะคุณเป็นผู้นำโดยเฉพาะในยุคโควิดกำลังระบาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในฐานะเป็นผู้นำคุณควรจะทำยังไง ในฐานะที่คุณเป็นผู้นำเป็นผู้ประกอบการนะครับ แล้วหลาย ๆ ผู้ประกอบการอาจจะไม่อยากเป็นผู้นำแต่คุณเป็นผู้นำแล้วคำว่าผู้นำคือการนำหรือการอยู่แนวหน้านะครับ และในฐานะที่คุณอยู่แนวหน้าเนี่ยมันมี สาม สิ่งที่คุณต้องรู้ในฐานะเจ้าของธุรกิจและผู้นำครับ อย่างแรกเลยครับ คือวันนี้เนี่ยการอยู่แนวหน้านะครับ คือการเป็นผู้นำคุณต้องฝึกมองภาพใหญ่ให้ได้ หมายความว่าไงครับ คนส่วนมากเนี่ยไม่ได้ถูกสอนมาให้มองภาพใหญ่ครับ เพราะในโรงเรียนในมหาลัยเนี่ยเขาพยายามจะสอนเราเน้นมองภาพเล็กสอนทีละวิชาเล็กๆนะครับ แล้วไม่ให้สามารถคุณเถิบออกมา แล้วมองภาพใหญ่ได้ ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จและมีประสิทธิภาพในธุรกิจของคุณในชีวิตของคุณในองค์กรของคุณ ในชุมชนของคุณเนี่ยคุณต้องหาสามารถดึงตัวเองออกมา แล้วมองภาพใหญ่ให้ได้ครับ ภาพใหญ่ในที่นี้หมายความว่าไงครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างผู้นำอย่าง Warren Buffett Bill Gates Sir Richard Branson เมื่อเทียบกับคนธรรมดาทั่วไป สิ่งที่คนเหล่านี้มีเนี่ยเขาสามารถบริหารภาพใหญ่ได้ เขาไม่ได้ลงไปจุกจิกเล็กน้อย เขาแค่บริหารภาพใหญ่อย่างเช่นเฮ้ยพันธกิจใช่ไหมภารกิจคืออะไร ขายวิสัยทัศน์ได้ค่านิยมชัดเจนมีกฎไหม แล้วเขาเน้นบริหารผ่านสิ่งนั้นครับ บริหารในสิ่งที่เราเรียกว่าสภาพแวดล้อม แล้วดึงคนที่ใช่เข้ามา แต่เมื่อเปรียบกับคนทั่วไปเนี่ยมักจะไปบริหารคนบริหารกิจกรรม บริหารการงาน ซึ่งคุณไม่ได้เน้นสร้างภาพใหญ่ให้มันเหมาะสม หรือสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม นั่นคือสาเหตุที่ผู้นำส่วนมากพลาดสุดๆครับ นั่นคือข้อแรกข้อสองในฐานะที่เป็นผู้นำเนี่ยหน้าที่ของคุณคุณต้องมีวิสัยทัศน์ครับ คุณต้องมองไกลกว่าคนอื่นเพราะจำไว้ครับ ผู้นำคือการนำอยู่ข้างหน้านะครับ และการที่คุณจะมีวิสัยทัศน์ได้คุณต้องศึกษาเสพเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจว่าเทรนด์มันไปในทิศทางไหนอยู่เลยเพราะณตอนนี้โลกเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ และการที่คุณจะเป็นผู้นำได้ คุณต้องศึกษาว่าเทรนด์มันอยู่ตรงไหนเกิดอะไรขึ้นอยู่นะครับ อย่างน้อยนะครับ เหมือนวอร์เรน บัฟเฟตพูดครับ ทีมเขาทุกคนต้องอ่านอย่างน้อยวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน้า ไม่ว่าจะเป็น magazine เกี่ยวกับธุรกิจ เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ หนังสือพิมพ์ หนังสืออะไรก็ได้ครับ อ่านดูวิดีโอหาความรู้เข้าตัวเองทุกวัน เพราะจำไว้ครับ ถ้าวันนี้คุณไม่สามารถนำคนอื่นได้ คุณก็จะเป็นผู้ตามนะครับ คุณก็จะเก็บนะครับของเหลือจากผู้นำอยู่ตลอดเวลา ข้อสามครับ คือในฐานะที่เป็นผู้นำเนี่ย ผมเชื่อว่าผู้นำยุคนี้เนี่ย สิ่งที่ผู้นำขาดเลยครับ คือโชว์อารมณ์ของตัวเอง คือในฐานะผู้นำเนี่ย บางครั้งเรามี drive สูงมาก เรามีเป้าหมายชัดเจน เราอยากผลักดันได้ เรามีเรามีพลังงานที่ aggressive นะครับ แล้วผมเข้าใจครับ ผมก็เป็นอย่างนั้นโคตรเป็นเลยด้วยครับ แล้วทุกวันนี้ก็ยังมีอารมณ์แบบนั้นอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้บทเรียนคือบางครั้งเนี่ย aggressive อย่างเดียวเนี่ย มันมันมันไปได้นะครับ แล้วมันดีนะครับ แต่พอวิ่งไปเยอะๆเนี่ย คนอื่นวิ่งตามไม่ทันครับ คือบางครั้งเราต้องถอยกลับมามองด้วยครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมของเรา เราสามารถเฮ้ยแชร์อารมณ์ของเราให้เขาเห็นได้ไหมนะครับ โช สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับเขาได้ไหมให้เขาสามารถเป็นตัวเอง แล้วไปกันเป็นทีมอย่างแท้จริง เพราะส่วนมากเนี่ยผู้นำคือจะวิ่งวิ่งวิ่งแล้วคนอื่นก็เหมือนโดนลากตาม ซึ่งมันดีนะครับ แต่ถึงจุดหนึ่งมันจะเหนื่อยมากๆครับ แล้วมันไม่ work อย่างแท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นในที่ในฐานะผู้นำคุณต้องมี สาม สิ่งนี้ เพื่อให้คุณสามารถเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด